สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
Watch My
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ถูกต้องเปิดไมค์แล้วนะคะ
า
เปิดแล้วค่ะ
เย้
โอเคค่ะ
เดี๋ยวอะไรคือเช็คไมค์ตอนนี้
อันนี้นะคะให้ให้อ้อมพูดเลยค่ะ
กลัวพลาดกลัวพลาด
และแน่นอนนะคะว่าเพลงใหม่ของบังทันปล่อยแล้วจะไม่ทำได้ไงอะทุกคน
โยนหนึ่ง
เย
ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้ปล่อยแต่สิบเอ็ดโมงก็จริงแต่เราต้องกลั้นมากทุกคนเพราะว่าต้องรอเพื่อนๆเลิกงานเนาะอย่างที่บอกไป
้ อืม
แล้วก็ได้ลงในวันบังทันเดย์ของช่องเราก็คือวันพุธนี้
วันพุธ
ใช่จ้า
เนาะ นั่นก็คือเพลงอะไรคะคุณเอิง
Butter ค่ะ
Butter
น้องเนย
ทุกคนคือดูแค่เหมือน
น้องเนย
แค่ปกอะ
แบบรูปที่เขาปล่อยมาแล้วอะไรต่างๆ ก็คือแบบ
หล่อไม่ไหว
จริง
อยากลุ้นมากว่าลุคใน เอ็ม วี จะเป็นยังไง เพราะก่อนหน้านี้เหมือนเหมือนวันที่เขาปล่อย เอ็ม วี เขามีลุคแถลงการ
อืม
ใช่ไหมเป็นแถ
แถลงข่าว
แถลงข่าว
ลงข่าวแถลงการ
อ่า
แถลงการอะไรคะ
แถลงการหนึ่ง
ลุคแถลงข่าวแล้วเอาอ้อมมาเข้าใจว่าอ้อมโดน spoil ไปแล้วเออบอกไม่มึงต้องไปรอลุ้นใน
อันนั้นไม่ใช่
เอ็ม วี อีกทีว่าเขาจะ
ไว้ตายแล้ว
มันไม่เหมือนกันคุณอ้อมเพราะว่าดิฉันดูไปแล้วตอนนี้ที่เราทำเป็น
มาลุค ลุคนั้นหรือเปล่า ห้าสิบล้านแล้วค่ะ
ห้าสิบล้านวิว
โอ
ห้าสิบล้านแล้วค่ะ
้
เป็นดิฉันไปแล้วสองล้าน
มึงภาพปกก็ไม่อยู่แล้วอะ
พี่ JIN หล่อมาก
ฉันตื่น
รีบดูเหอะแล้วค่อย
โอ
มา
คุย
เคโอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็
มามามาดู ไปดูกันเลย
ไปดูกันเล ยมึงพี่ JIN หน้าปกอะ
ตื่นเต้นด้วยว่าเพื่อนๆจะชอบไหม
ตื่นเต้น รอบที่ห้าล้านของเอิงรอบแรกของพวกเรา
โลโก้ใหม่
เออไม่ชินเลยเนาะ
อืม
อุ้ยโอ้โห้
โอ ยตาย
ว้าย
โอ้
อุ้ย
เพลงอังกฤษล้วน
ใช่ใช่ใช่เป็นเพลงภาษาอังกฤษ
โอ้โห
หุย
อุ้ยลุคดีมาก
ดีมาก
เชี่ยโหโหยแทฮยองโหแทฮยอง
โอ้
อุ้ย
ผม
พี่โฮปโชว์กล้าม
อุ้ย
อุ้ยผมม่วง
ผมม่วง
โอ้ยกูบี้อ่ะ
โอ้ยโอ้ย น้องจีเบน
ผมนี้ดีมาก
โอ้โห
หล่อมาก
โอ้ my god
ดีมากจริง
มึงไม่ไหว
ดีไหม
กีเผื่ออีนอตแล้วค่ะอีนอตพลาดมากเดี๋ยวต้องรีบบอกให้เพื่อนไปดู
โอ้ โอ้โอ้โอ้
โห
น้องจีมิน
JIMIN ไม่ไหวอะแม่
JIMIN โคตรดีเลยอ่ะเฮ้ยเพลงดีอ่ะ
นี่ตอน high school นะอันเนี้ย
เออ
หูถ้ารู้แต่งตัวอย่างนี้จะแต่งตัวอย่างนี้มาให้
โอ้เหมือนจุ๊บเลยอะ
โห
โอ้ยพี่เขาใส่หมวกน่ารักมาก
พี่ JIN เอาผมลงก็น่ารัก
ชอบ JUNGKOOK ผมม่วงมากเลยอ่ะ
จริงจุ๊บดีมาก
เธอเปลี่ยนลุคแบบ
โอ้โหโอ้ยพี่พี่
หู
รู้ไว้ใครพ่อเธอ
น้ำจุน พี่น้ำจุนโอ้โห
มันคือท่าอะไรไปหอมเหรอ
โอ้ยมัดผม
อุ้ย
JUNGKOOK มัดผม
จริง
ดูพี่โฮป
พี่โฮปผมเหลืองมาก
โอ้ย พี่ก้า พี่ JIN
มึง พี่ JIN จ้ะ
ไม่ไหว
โหน่ารัก
ชอบมาก
คืออะไร
มึงน่ารัก
อุ้ยชอบพี่นำจุนลุคนี้มาก
ชมพูดี
ยิ้มยิ้ม
เป็นความละอาย
น่ารัก
โอ้
หู
สูตรหมุนนะ
แทฮยง หู หุยพี่ JIN
พี่จินดีมากจริงๆแบบ
โอ้ย โอ้โห
โอ้ยพี่โฮ
ผมพี่โฮปคือแบบดีมาก
แตก
Butter ที่แท้จริง
จริง เฮ้ย ดีจังวะ
น่ารักอ่ะ
ทรงผมโคตรแตกเลยอ่ะ
โอ้ย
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 Get it wow
กินเนยหนึ่ง
กินเนย
โอ้
มึงสั้นไปอ่ะสั้นไปเยอะสั้นมาก
ใช่
สั้นมาก
สั้นไป
อยากให้ยาวสักห้าชั่วโมงอ่ะ
อยากดูอีกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เพลงยาวห้าชั่วโมงไม่ได้
react แบบวนอีกรอบได้ปะ
ทุกคนสั้นมาก
เออ เฮ้ยแต่แตนมากเป็นลุคที่แบบว่าวาวซ่าเป็นลุคที่เราไม่ค่อยเคยเห็น
ทรงผมแตก
อ่าเปลี่ยนใหม่
แตกแบบแตกเลยทั้งน่าจะมีคนละประมาณสองถึงสามลุค
ใช่
จริง
ใช่ใช่
น่าจะประมาณนั้น
เสื้อผ้าคือแตกแตน
ใช่
เลย
มาก
แตกมากแม่
แล้วก็เปิดด้วยซีนแบบเป็นซีน
เฮ้ยแล้วเพลงดีอีกแล้วอ่ะ
ขาวดำ
ขาวดำ
ทุก
อืม
ใช่
คนเพลงดีมากเพลง
อืม
ภาษาอังกฤษบางทันดีเนาะเพลงแบบว่าเพลงภาษาอังกฤษของบางทันดีมาก
อืม เขาต้องฟังอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะลองตาม
เป็นเพลง
จริง
ใช่
ได้
แม่
เป็นเพลงไม่ใช่เป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบเพลิดเพลินมากฟังได้
ตื่นเต้นหนึ่ง
จริง
เรื่อยๆอ่ะ
จริงจริงฟังได้เรื่อยๆ
เนาะแบบ
สนุกสนานนะดูแบบ
เพิ่มเพิ่มเข้า playlist เลยค่ะ
สดใส
เพิ่มเข้า playlist แล้วก็ขับรถก็ฟังนั่งทำงานก็ฟังนู่นนี่นั่น
ดีมาก
พอเราได้ได้ฟังสักทีนะคะหลังจากที่อัดอั้นกันมานานมากๆ
จร
ประมาณหกิ
ทุกคน
ง
ชั่วโมง
ประมาณแบบห้าสิบล้านวิวเข้าไปแล้วแม่งยังไม่ได้ดูสักที
จริง เปิด YouTube ก็คือผ่านไปผ่านมาแต่กดดูไม่ได้ก็คือกั้นมากนะทุก
ขอร้อง จริง
กรัน
คน
ทุกคนเห็นเห็นเห็นตรงนี้ใช่ไหมอ่ะมันสะท้อนแล้วมันยังเห็นอยู่ใช่ไหม
จริง เห็น
เห็น
อันนี้ก็คือไม่ได้แสดงถึงว่าแบบว่ารักใครมากกว่านะแต่ว่าคุณเตอร์อยากอวดของ
อาเจสวัสดีค่ะด้วย ใช่
<laughs> คุณเตอร์บอกว่าซื้อแล้วอยากอวดให้ชาวช่อง
ถือว่าเอามาประประกาศ
ได้รู้
ตั้งเอามาตั้ง
สักดาว่าแบบ
เออ
แล้วก็บอกว่าบอกว่าจริงๆแล้วยังตามอยู่
รูปพรีเมียมเจมิน JIMIN ทั้งหมดตรงเนี้ย ยังตาม
ยัง
ยังตามหา
อยู่
อยู่
อยู่อันไหนที่
ยังตามหาอยู่
ได้ข่าวว่าชาวช่องน่ารักมากมีแบบชี้ชี้ช่องว่า
ยังไม่มี
ใช่
ใช
ครูเตอร์จะ
ชี้ช่อง
่ซื้อ
ซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ชี้ช่องทาง
ที่ไหน
น่ารักมาก
เต้ยบอกว่าต้องห้ามปรามตัวเองหนักมากอยู่
น่ารัก จริง
ถ้างั้นก็คือน่าจะครบเลยตั้งแต่วีคที่แล้ว
ใช่
จริงอ่ะกลับมาที่ เอ็ม วี
ใช่
กลับมาที่
คุณเตยคุณคิดยังไงบ้างคะ
เราชอบมากเรารู้สึกว่า
คุณคุณคุณอ่านไว้ก่อน
เพลงอ่ะ
อยู่ไม่ได้วะ
ดีมากทุกคนเราเรารู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบได้ feel สดใส
อืม
ร่าเริงแต่เราไม่เราไม่ทันได้แบบนั่งอ่านเนื้อเพลงจริงจังนะว่าแบบหมายความว่าอะไรในความแบบเป็นจริงแต่ว่าชอบมากแล้วก็ช็อตที่พี่ก้าออกมาแรปนั้น ไม่ไหวทุกคนน่า
ลุคนั้นดีเนาะ
รักมากแบบที่ใส่ชุดเหมือนชุดกีฬานิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ
อื ม
น่ารักย้อนวัยนิดนึง
น่ารักน่ารักมากเลยเราชอบมากเลยคุณ
จริงน่ารัก
SUGA ก็คือแรปแซบยังเป็นแรปแซบเสมอ
แต่
ชอบมากค่ะ
เอาผมลงแล้วน่า
โอ้น่ารัก
ต่อมาเอา
รัก
ประดิษฐ์
ให้อ้อมเลยค่ะให้อ้อมเลยค่ะ
อันเนี้ยต้องให้พี่จินจริงๆ
เออแต่จะพูดคำนี้เหมือนกันว่าอันนี้ให้พี่ JIN นะ
คือ คืออันเนี้ยต้องให้พี่ JIN จริงๆทุกคน
กับหนึ่ง
คือเด่นมากแล้วลุคอะลุคอะขอร้อง
เราชอบทรงผมพี่
เรา
JIN มาก
จริงลุคเอาผมขึ้นน่ะลุคที่อยู่ตรงหน้าปกเนี้ยเนี่ยยังจ้องหน้ากันอีก
โอ้โห
อย่าทำแบบนี้พี่ JIN คือ
เขาเรียกว่าอะไรทรงคอมมาหรอหรือยังไงประมาณนั้นหล่อมาก
ใช่เอาว่าเหมาะกับเขาเป็นลุคที่เหมาะกับเขามากแล้วคือ
จริงจริง
ผมยาวกำลังดีด้วย
character จริง
สีผมก็ดีด้วย
ลงตัวทุกอย่างเลยอะแล้วแบบพอเวลาพี่ JIN พูดภาษาอังกฤษคือเขินอะด้วยความที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสฟังเขาพูดเท่าไหร่ด้วยแล้วพอแบบเออเข้าปากนะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นทุกคนเลย
อืม อืม อืม
จองกุ๊กก็คือแบบ
ไม่ไหว
<laughs> จองกุ๊กกินข้าวอิ่มหรือยังบอกแม่
ฉันชอบ ฉัน
โอ้ยแต่
อะ
ชอบผมม่วงผมไม่ใช่ผมม่วง
น่ารักมาก
จริง
วันนี้ทำไมพูดผิดเยอะเพราะว่าไม่มีสติแล้วจริงๆ
ไม่มีสติแล้ว
ผมม่วงแหละ
ผมม่วงอ่ะ
ผมม่วงแหละม่วงน้ำเงิน
มันเป็นม่วงม่วงแกมน้ำเงิน
อ่
เออ
ใช่เป็นม่วงกับ
า
แล้วมันจะมีบางลุคที่น้องเขามัด
น้ำเงิน
อุ้ยนั่นดี
มัดข้างหลัง
ใช่
มากดีมาก
ช็อตมัด
ออกมาไม่กี่วิแต่คือแบบแตก
แอคแท็กมากจริง
แตกมาก
อืม
ไม่ไหว
แล้วความที่แบบว่าเอาหน้าไม่กันแล้วก็เอามือมาปิด
จริง
จงกุ๊กน่ารัก
ดีมากเราว่านะชายทุกคนเลยแล้วก็แบ่งแบ่งดีด้วยแล้วเพลงอะดีอันนี้คือทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเพลงใหม่ฟังนอกจาก
เออจริงจริง
อืมอืม
ไดนาไมต์แล้วหลังจากที่ไดนาไมต์หลอกหลอนเรามาเป็นระยะเวลาที่นานมากตอนนี้ทุกคนก็น่าจะ
อ่า
move to น้องเนยกันได้
ใช
ใช
แล้ว
อ่
่
เป็นเพ
่
า
ลง แบบภาษาอังกฤษที่น่าจะแบบว่าเนาะ
Butter
mass แน
ใช
อืม่
ๆ
่
ไปที่คุณวี ยังไงอ่ะคุณเอิง
โห ใส่แว่นนะไม่
ตื้น
เรา
ไหวเหมือน
ตันใจ
เราอะ
กันนะ
มาก
ไม่ไหวกับลุคแบบลุคสูทอันนั้นเลยลุคสูทสี
ตื้นตันใจมาก
สูตรส้ม
สีส้ม
จริง
ส้ม
ใส่แว่นอมจุ๊บปะจุ๊บขอร้องขอร้องเลย
คุณแทฮยองคือแรงอะไรเบอร์นั้นน่ะ
แอคแท็กแบบออคิว
ไม่ไหว
คือจริงๆอ่ะ
พวกเราสี่คนก็คือไม่ไหวกันแล้วทุกคน
เราชอบเราชอบทุกคนเลยนะแบบทุกทุกลุคอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบแบบ
ทั้ง
รู้สึกว่าแบบชายแบบเป็นความเป็นตัวเองกันในแต่ละลุคอะไรเงี้ยเหมือนเป็น
อืมอืม
เอ็ม วี ที่ค่อนข้างดึงเสน่ห์ของ
แต่ละคนออกมา
ทุกคนมาได้เท่าๆกันอะไรเงี้ยเลยแบบค่อนข้างชอบ
จริงจริงจริง อืม
แล้วก็โอเคแหละว่าเมนดิฉันก็หล่อมากเพราะว่าเป็นเป็นทรงผมที่ดิฉันชื่นชอบ
จริง
เออเออ
ก็คือผมยาว
เนาะ
เออเออเออ
แล้วก็เปิดหน้าผากนิด
ผมดี
เออเออ
นึง
จริงๆนะ
เออเป็นลุค
<laughs> ก็
ชอบ
ที่เอิง
คือ
มาก
ก็คือดีอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบเพลงเพลงก็
ชอบ
ดีอยู่แล้วแหละ
อืม
อืม
เออก็คือเอาจริงๆเราหลังจากไดนาไมต์เราก็อยากจะให้บางทันปล่อยเพลงภาษาอังกฤษอีกสักเพลงหนึ่ง
เพลงดี
อ่า
เพราะว่า
มาแล้ว
เราก็
ใช่ไหมเออ
เอาเอาไว้ร้องตามได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยสองก็คือดิฉันอยู่กับไดนาไมต์มานานมาก
เออมาแล้ว
จริงคือดูไดนาไมต์จะรู้สึกว่าบางทันหมดมุกแล้วแล้วคือทำทุกอย่างสุดแบบสุดเหลือแค่
อืม จริง
ใช่
ไปอวกาศอย่างที่ไว้เคยบอก
เราคิดว่ามันแบบ มันคือแบบยุคใหม่ละตอนเนี้ย
อืม
ใช่ตอนนี้ก็เป็นยุคของ
thank you Dynamite
New Era
น้องเนยใช่บายไดนาไมต์
อืม
thank you Dynamite
welcome น้องเนยค่ะ
รักเสมอจะนึกจะนึกถึงเธอเสมอ
เออ
แต่ตอนนี้ขอขอน้องเนยก่อน
ขอน้องเนยก่อน
ขอน้องเนยก่อน
อืม
ชอบมากชอบมาก
มา สำหรับเรานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอให้พี่นำจุนก่อนแล้วกันเราพูดถึงพี่นำจุนอ่ะพี่นำจุนอ่ะเรามีความรู้สึกว่าในใน เอ็ม วี เพลงเนี้ย มีหลาย character มากทั้งความ
อืม
จริง
ทั้งความน่ารัก
แต่งตัวน่ารักจังเลย
ความแซ่บเราชอบเหมือนจะแบบชุดที่มันจะเป็นแบบแบบเล่นย้อนยุคหน่อยๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าน่ารักมากคือ
ย้อนยุคแบบว่าอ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 ่า
น่ารัก
ด้วยความที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับลุคพี่นำจุนเป็นแบบนี้
อืม
อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเท่ๆอ่า
นึกออกไหม เออ แบบ formal เท่ๆแต่อันนี้เรารู้สึกว่ามีความน่ารักมาก แล้วพี่นำจุนอะเซ็ตผมหล่อมากอันเนี้ย
จริงจริงจริง
แล้ว และคือเวลาที่เวลาภาษาอังกฤษออกมาอย่างเงี้ยโอ้โห
เซ็กซี่
เซ็กซี่
นี่เหรอ
จะมีความแบบครบครบ
เป็นภาษาอังกฤษแล้วแรปเนี่ยก็คือแบบ
จริงพี่นำจุนแรปภาษาอังกฤษก็คือแบบอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้
จริง
ขนลุกขนลุก
จริง
ๆที่สุดแล้ว
ชอบมาก
แล้วเราเราสุดที่รักของคุณล่ะคะ
เขิน ยังไงดีอะ
สุดที่รักนะคะน้อง JIMIN นะคะ น้อง JIMIN แขนฟูฟองอันนั้นน่ารักมาก
เราชอบทรงผมน้องเหมือนกันนะ
น่ารั
เฮ้ยเรา
แล้วเป็น
ก
ชอบ
สีผมที่น่ารักมาก
ใช่ใช
ใช่ใช่
่
เลยอะ
ใช่เราว่ามันเก๋มาก
สีแบบ candy สีแบบหลายๆสี
จริง มีความเสยก็คือหล่อเท่เอาผมลงก็เอาน่า
น่ารัก
น่ารัก
รัก
ใช่ใช่
จริง
เออเราแบบอุ๊ย
เดี๋ยวพี่ปาร์คเดี๋ยวน้องจีม
น่ารัก
จริงชอบมาก
น้องจิมินเนี่ยเราประทับใจฉากที่เต้นในลิฟต์มาก
อื
อ่าใช่
ม
โอ้ดี
น่ารัก
เขาแบบว่า
จริง
เขาเรียกว่าอะไรนะแบบชายพุ่งออกมาเลยอะแบบตอนตอนที่เต้นเต้นในลิฟต์อะไรเงี้ย
อืมใช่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 จริงใช่จริง
ชอบมากและก็พี่โฮป
ดีมาก โอ้โห เสียดายอีไว้มากเดี๋ยวจะอวยเผื่อไว้เองนะคะ
อืม สีผมอะ
พี่โฮปแตกมากอันนี้อ
ไว้
แบบตะลึงเลยอ่ะมันเป็นเหลืองที่แบบเหลืองจริงๆ
ะ เหลืองแบบ
มี
อ่ะ
เหลืองเนยอะ
ความโชว์กล้าม
เอออุ้ย
ใส่แขนกุด
แขนกุดอันนั้นดีมากทุกคน
เข้าธีม Butter เลยนะ
ดีมา กเขาติ
ใช
ผม
มาเตอร์แล้วมันมีลุคที่เอาผมขึ้น
่ จริง
ดีหมดสรุปคือ
ไม่ไหวแล้วอะ
เลือกไม่ได้
จริง และอีกอันหนึ่งซีนหนึ่งที่ชอบก็คือที่เหมือนแบบใส่ชุดกีฬาแต่มีความน่ารักแบบเป็นสี
อืม
อ่ะใช่ใช่ใช
แบบสีแดงสีเขียว
่
เขียว
สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยมันให้มันมันให้อารมณ์ไปถึงเหมือนตอนที่ เอ็ม วี Dynamite ตอนที่พลุ
อื
ทะลุอ่ะ
อ่
ม
นึกออกไหมมันจะมี
ส
า
ความชุดแบบชุด
ดใส
อ่
อันนั้นเป็นแบบพาสเทลใช่
สบาย
พาเท
ไหม
า
ล
ๆพาสเท
อันนั้น
พาสเท
ลแต่แต่นี้
อ่าอันนี้
ลชุดกีฬ
จะเป็นแบบว่าชุดชุด
เป็นแบบสด
า
กีฬา
เลย
เต้นในโรงยิม
เออมันจะ คล้ายๆกัน
อืม
ซึ่งมีความรู้สึกว่า มันให้ความหลากหลายใน เอ็ม วี นี้คือ
อืม
อืม
ชุดขาวดำที่เป็น formal สูทต่างๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยในลิฟต์ต่างๆ แล้วก็ชุดที่มันย้อนยุคแขนแขนฟูฟ่องอย่างพี่วีก็
อืม อืม
อืม
แขนกุดใส่หมวกนู่นนี่นั่น
อืม
แล้วก็มาชุดกีฬาที่เต้นในโรงยิมก็มีความรู้สึกว่ามันให้ความสดใสแล้วมันแบบว่า
อืม
แล้วอยากกินเนยตามอ่ะจะไปเอาเปิดเย็นก็ตักกินเล่น
จริง เนี่ยเดี๋ยวอัดเสร็จก็คือไป
ย่างเนยหนึ่ง
ไปย่างเนยหนึ่ง
ย่างเนยหนึ่ง
แต่ขอกินหมูตามนะคะพี่โฮ
แต่แบบที่ใส่แบบที่ใส่ชุดสูทบ้านเหลืองดำบนที่เป็นเหมือน stage platform
เออเอออันนั้นก็ดีอันนั้นก็ดีอัน
เออ
นั้นก็คือโอ้โหเท่มากทุก
นั้นก็ดี
แตกมากแม่
คน ชอบมากชอบมาก
คิดว่าน่าจะอาจเป็นชุดที่ใช้สำหรับ performance
อ่า
ใช่
สักเวทีหนึ่งคิดว่านะคิดว่ารอ
รอดูเลยรอดูเลย
รอเลยรอ
ลุ้น
รอเลย
เลย
อืม
เราว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่าจะติดหูทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวฟังอีกสองรอบเราน่าจะร้องกันได้แหละ
จ้า อืม จริงเดี๋ยวไปร้องตามละ
จริง
อ่า
สั้นมากจริงๆนะทุกคนผ่านผ่านไปแบบด้วยความรวดเร็ว
สั้นไป ฉันขอ
เป็นเป็นเพลงที่มีความยาวแค่สามนาทีสามวิเอง
สามนาทีใช่
ดิฉันขอ complain ไปที่ HYBE Label ว่าสั้นไป
จริงแม่
สิบนาทีได้เปล่า
ยาว ซ้ำอีกฮุกซ้ำฮุกอีกสองรอบก็ไม่ติดเพราะว่าเพราะว่าเพลงดี
ใช่
เพลิดเพลินมากดูแบบเพลิดเพลินมากเลย
เป็นสิ่งเดียวที่ฉันจะ complain ในเอ็ม วี นี้
และชอบที่แบบว่าเขามีการใช้ภาพขาวดำมานำเสนอใน
ใช
อ๋อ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 ่เปิดมาแบบเท่ๆนิดนึงแล้วก็ค่อยแบบค่อยๆเพิ่มสี
เอ็มวีด้วย เนาะเปิดมาเท่ๆ
ใช
อืม
ให้
จริง่
ดีงาม
เป็นเรื่องของศิลปะอีกอะคือบางทัน
สดใส
ใช่
อะเรื่องศิลปะจริงๆถ้าเอามาวิเคราะห์กันแบบ ทีละจุดนะ
เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะมีรายละเอียดเยอะมาก
อืม
เป็นเขาเรียกว่าอะไรคนที่เรียนศิลปะจะสามารถเอา reference จากใน เอ็ม วี ไปใช้ได้เลย เพราะว่าเขาค่อยๆเกลี่ยสีเข้ามาแล้วมันจะทำให้เราอะกลมกลืน
อืม
มัน blend in แบบ
ได้ได้หลาย
ตั้งใจใช่ตั้งใจเอาเข้ามาตามแบบเนื้อร้องหรืออะไรอย่าง
feelings อืม
อืม
เงี้ย feel อารมณ์เพลงเนาะดีมากเป็นอีกซิงเกิลหนึ่งที่น่าจะปังอยู่แล้ว
อืม
จริง
ขอให้ยิ่ง mass mass เข้าไปอีกนะคะแล้วก็
แน่นอนแน่นอน
มาตามให้กำลังใจบังทันกันว่าปีนี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีก
ใช่
รอดูรอดู
ไปร่วมแคมเปญกับหลาย
เรามีความรู้สึกว่า
ๆแบรนด์ที่น่าติดตามด้วย
ปีนี้บางทันก็จะทำมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์อีกอย่าง
จริง
จริง
มากมาย
สิ้นปีจะยังไง
นี่นี่
ยังไง
จะยังไง
นี่เพิ่งแบบว่า
อันนี้คือตื่นเต้นรอไปถึงงานสิ้นปีละ
กลางปีเนาะ
อืม
กลางปีก็ยังแตกต่างขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าในช่วงท้ายปีจะมีอะไรต่อไป
อ่า
แน่นอนเลย
อืมหรือว่าอัลบั้มเต็มจะมาไหม
เอ
เอ
เออ
อ
รอ
อ
จริงอยากอยากฟังบ้างเต็มเพราะว่าอยากฟังหลาย
ลุ้นเลย
ๆ track จากบังทัน เราว่าบังทันเองน่าจะมีเพลงดี
อืม
ๆ ที่อยากจะแบบบอกแฟน
แล้ว
น่า
คลับ
ก็
จะเตรียมตัวอยู่แหละจากที่บางทันเล่าเล่า
จริงๆเนาะน่าจะเต็มตัวอยู่แหละ
แล้วก็ขอขอร้องให้ค่ายช่วย
ให้อามี่ฟัง
restock สินค้าบางอย่างด้วยนะคะเพราะว่ารอบที่แล้วอะค่ะ
เหมือนมีแค่สามชิ้นนะ
กดไม่ทัน
โอ้โห
กดไม่ทันจริงๆค่ะ
เอ็นดูครูเต้ยด้วยนะคะ
จริง
บิ๊กฮิตมิวสิก
เห็นเห็นใจกันด้วยนะคะทุกคน
เขาแท็กตลาดทุกวันเลยนะคะแต่ว่าก็
เก็บไม่ทันเก็บไม่ทัน
ไม่ทันตลอดนะคะทุกคนไม่เป็นไรนะคะ
ไม่ทันไม่ทัน อืม
ใจเรา
ฝากฝากน้อง
รัก
ใจเราได้
เนยไว้ด้วยเนาะทุกคนใครที่น่าจะฟังกันหมดแล้วแหละก็กลับมาดู react เราอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่เลย
อืม
ลงช้าแต่ก็ลงในบังทันเดย์
อืม
ใช
ตามนัด
อืม่
วันพุธ
แล้วก็มา
เออ
แน่นอน
ใน
รัดคิวละมั้งเนี่ยสงสัย
ทุกวันพุธแน่นอน
วันพุธทุ่มครึ่งแน่นอน
เอ็ม วีนี้
ใช่แล้วมาติดตามกันนะคะว่าหลังจากนี้เราจะทำคอนเทนต์อะไรของบังทันเนาะ
ใช่
จ้า
มา
ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับแต่ว่าก่อนจากไปก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
และเรายังมีอีกสามช่องทางให้ได้ติดต่อกันนะครับทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ Watch My Channel ตรง
Watch My
ตรง
นี้เลยจ้
Channel
ตรงอาเจเลยค่ะ
า สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ใจ